ครับเพื่อนๆครับ หลังจากที่ว่าวันนั้นได้รีวิวให้เพื่อนๆดูที่ว่าปลูกมันนะครับเนาะ หลังจากปลูกเสร็จแล้ววันนี้ก็เลยมารีวิวให้เพื่อนๆดูอีกครั้งหนึ่งครับ ปลูกมันสำปะหลัง ไม่รู้ว่ามันจะได้ผลอีกไหมครับ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนะครับเนาะ เนี่ยครับ เนี่ยครับ ท่อนมัน ปลูกประมาณนี้แหละครับ เนี่ย ก็จะปลูกประมาณนี้แหละครับเนี่ย เนี่ยครับ เนี่ยครับเพื่อนๆ เนื้อที่นี่ก็คือว่า 10 ไร่ครับผม นะครับ ผมยกกล้องให้ดูนะครับเนาะ นี่ครับ ชีวิตชาวเกษตร ชีวิตชาวไร่ ทำไปเสี่ยงไปครับผม นี่ก็ยังไม่รู้ชะตากรรมว่ามันจะได้ผลไหม ที่ว่าปลูกมันเนี่ย ตอนนั้นก็ปลูกข้าวโพดมันก็ได้เสียหายไป เอาไม่ได้เลย ก็เลยต้องไถปลูกมันสำปะหลังครับ เนี่ยครับเพื่อนๆ ลองดูเลยครับ ตอนนี้ฝนก็กำลังมาครับเนี่ย แต่ว่าฝนแรง แรงเกินก็ไม่ได้ครับผม ถ้าว่าตกแรงเกินก็คือว่า ว่ากันง่ายๆ ภาษาชาวไร่เขาก็ว่า ฝนตกใส่กระแทกใส่ มันก็จะเกิดการที่ว่า รัดตอรัดตาไม่ได้ รัดยอดไม่ได้ครับ คือว่าฝนกระแทกมันจะทำให้ดินตึงครับผม แต่ถ้าว่าฝนมันโปรยๆลงมาหรือว่าพอดีพอดีก็ มันก็ดีไปครับ เนี่ยครับ ผมให้ดู เนี่ยครับ ท่อนมันครับเนี่ย นะครับเนาะ นี่แหละครับเพื่อนๆ ชีวิตชาวไร่ ชีวิตชาวเกษตร เพื่อนๆดูครับ มันทำยากลำบากแสนเข็ญ กว่าจะได้มาแต่ละชิ้นแต่ละอันครับผม ลงทั้งทุน ลงทั้งแรง กว่าที่จะได้มานะครับเนาะ แต่ก็เลือกไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นอาชีพของเราครับ เพราะว่ามันเป็นอาชีพของเรา อาชีพของชาวเกษตร ชาวไร่ ชาวนา ทำทั้งนา ทำทั้งไร่ ผสมผสานกันไปครับผม ถ้างวดนี้ปลูกมัน ถ้าว่าไม่ได้ผล ถึงมันจะไม่ได้ผลได้ มันก็ยังพอจะได้บ้างครับ มันไม่เหมือนข้าวโพด ข้าวโพดถ้าว่ามันเสียแล้ว มันก็คือว่าเสียเลยครับเนาะ มันเนี่ยเสียมันก็ไม่ได้ใช่ว่ามันจะเสียกันไปหมด มันก็มีส่วนที่ว่าได้คืนมาบ้างนิดหน่อยก็ยังดีครับผม นะครับ คลิปนี้ก็ขอฝากเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้นะครับ ตอนนี้ฝนก็กำลังมานะครับเนาะ เสียงรถไถก็ไถอยู่ฝั่งนู้นอีกครับ ครับ คลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆไว้เท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ